ในวันนี้ท่านผู้ว่าการจังหวัดนะได้มอบให้ผมเมื่อวานนี้ก็ ท่านรองสุชน
เคยแก้ไขนะคะ ก็ขอให้แจ้งทาง
ครับต่อไประเบียบวาระที่3นะทางฝ่ายเลขานุการนะฮะก็ได้สรุปรวบรวมไว้เบื้องต้นนะครับ
ประธานสรุปผลการดำเนินงานป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ 1. ให้บังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มข้นจริงจังและต่อเนื่องโดยเน้นการกวดขันการกระทำความผิดเกี่ยวกับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ตามที่กฎหมายกำหนด ที่ก่อให้เกิดอุบัติเหตุทางถนน และสำรวจข้อมูลการจัดงานรื่นเริงต่างๆในพื้นที่
จากสถิติเนี่ยอุบัติเหตุจะเกิดจากรถจักรยานยนต์เป็นส่วนใหญ่แล้วก็จะพบว่ายังมีผู้ไม่สวมหมวกนิรภัยเป็นจำนวนมากโดยเฉพาะในหมู่บ้านชุมชนนะครับ สำหรับ ในวันนี้ซึ่งเป็นวันที่ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก็อยากฝากเตือนพี่น้องประชาชนได้ อยู่บ้านนะครับการเลี้ยงฉลองต่างๆก็ขอให้อยู่ในขอบเขตนะครับถ้าจะมีการเตรียมอาหารเตรียมเครื่องดื่มนะครับก็ให้เตรียมไว้ตั้งแต่วันให้เพียงพอแล้วก็ อย่าขับรถออกมานะครับเรามีสถานการณ์ทั้ง เรื่องอุบัติเหตุและการแพร่ระบาดของเชื้อโควิดที่จะต้องขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนในการ ป้องกันแก้ไขปัญหาต่างๆครับขอบคุณมากครับ